เป็นไง
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซัมไทม์บูนะครับ ซึ่งอยู่ที่ตึกสหมงคลฟิล์มนะครับ วันนี้พี่แนนนะครับที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะมาสอนเราทำอาหารที่เป็นสุขภาพนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่คอนโดนะครับ สวัสดีครับพี่แนน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับค่ะ
นี่นะครับตอนนี้เราอยู่กับพี่แนนนะครับ ร้านซัมไทม์บูเนี่ยคร่าวๆพี่แนนขายอะไรบ้างพี่
ก็ขายขนมปังกาแฟดริปค่ะ แล้วก็พวกขนมทุกอย่างก็คือทำเองหมดที่ร้าน
ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเดี๋ยวพี่แนนเขาสอนทำยังไง เริ่มจากขนมปังนะเพราะวันนี้เราเป็นขนมปังเป็นเบสหลักนะ อย่างเบเกลอย่างเงี้ยบางร้านส่วนใหญ่เขาไม่ได้ตัดให้หรอก มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ มันเป็นอย่างนี้ เวลาเราเอามาเราก็จะตัดแบบกินรสอะไร
ธรรมดาก่อนแล้วกัน
วันนี้อะ ธรรมดา เราก็จะเอามาตัดครึ่ง เบเกิลนี่ไม่ใช่โดนัทนะ คือจริง
ใช่
<laughs> มีลูกค้าหลายคนมาที่ร้านแล้วก็งงว่าทำไมมันไม่หวาน
อืม
คือเนี้ยมันเป็นขนมปังที่ทำจาก sourdough นะคะ แล้วมันก็เป็นการไม่ใช้น้ำตาลเลย แต่ว่าเราใส่น้ำผึ้งหมัก2 วัน แล้วเราก็เอาไปต้ม
อืม
การที่เราเอาไปต้มก่อนแล้วค่อยไปอบอ่ะ มันทำให้ข้างนอกเนี่ยมันเหนียวหนึบ บางคนนึกว่าเอาไปทอด
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเราไปต้มนะคะ แต่ว่าโดนัทอ่ะเอาไปทอด
อ๋อ อ่า
คือขนมปังมันมีหลายแบบ มี rich dough กับ lean dough
อืม
lean ก็คือแค่4 ingredient
อืม
คือแป้งน้ำเกลือยีสต์
อืม
แค่นี้เลย
อ๋อลีนชื่อก็บอกแล้วลีนอ่า
นี่คือ lean แต่ถ้า rich คือรวย ตอนรวยแล้วก็สามารถใส่น้ำตาลได้
อ่า
ใส่ไข่ได้
อ่า
ใส่เนยได้
อ่า
ทีนี้ขนมปังมันมีแค่2แบบ คือ rich หรือ
อืม
lean
อ่า
ทีนี้ lean ส่วนใหญ่อะมันก็จะเป็นเปลือกแข็ง แต่ถ้า rich เนี่ยมันจะเป็นแบบยามาซากิ แบบญี่ปุ่น แบบนุ่ม
อ่าเพราะฉะนั้นไอ
ๆมีน้ำตาลด้วย
อะไรวะของฝรั่งเศสอะบาเก็ตอะอันนั้นคือลีน
ใช่ ก็เป็น lean dough
อ๋อโอเคคือเราแยกโดยการดูด้วยมันแข็ง
ใช่
คือแม่งสุขภาพดี
ใช่
อ่าโอเคโอเค
จริงสุขภาพดีกว่า อย่าง sourdough เนี่ยก็คือเขาก็จะบอกว่ามันสุขภาพดี เพราะว่ามันมีแบบโปรไบโอติกพรีไบโอติกอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นการหมักนาน
มาก
แล้วมันก็คิดว่าแบคทีเรียกับยีสต์เนี่ย
อ่า
ช่วยย่อยแป้งไปแล้ว
อืมอืม
ช่วยย่อยกลูเตนไปด้วย แล้วก็ทำให้น้ำตาลมันน้อย
อืม อืม
ไอตัวมัสตาร์ดเนี่ยมันมีความ เค็มก็เลยไม่ได้ใส่เกลือเพิ่มค่ะแต่ถ้าหากว่าไม่มีก็ใส่เกลือพริกไทย
ก็ได้
มาโยก็อร่อยแล้ว
ผักบุ้ง
ไม่ใช่ เป็นแบบครัวฝรั่งนะก็จะมีแบบ herb แบบ basil mint thyme อะไรอย่างนี้เราก็ใส่
ผมแปลให้นะสาระแหน่แล้วก็โหระพา ง่าย
มันเป็นคล้ายๆกะเพราฝรั่งนะ
ๆ
อ่ากะเพรา
หอมอยู่
อุ้ยใบใหญ่ อ้าวชิมค่ะ
ชิมอ่ะ
แล้วมันจะกินได้อะมันร้อนอ่ะ
กินได้
ร้อนขนาดไหน
อ่ะถือไว้เผื่อหก
อ่ะเพอมันในนี้อ่ะเดี๋ยว ได้ยินเสียงไหมคะ
อร่อยปะ
อืม
เค็มไปเปรี้ยวไปอะไรปะ
ไม่ เฮ้ยผมไม่ได้อวยนะ มันเหมือนมีหลายรส
เออมันมีหลายรส
เยี่ยๆเลยในเนี้ยเมื่อกี้คำแรกที่กัดเข้าไปใช่ป่ะทูน่านำมาก่อนแล้วสักพักแม่ง ไอเนี้ยแครนเบอรี่แม่งมาหวานใช่ไหม
มันจะมี herb
อ่ะส่วนอัลมอนด์ทุกคนรู้รสอยู่แล้วแล้วไฮไลท์ของมันคือรู้ป่ะไอเนี่ย
มัสตาร์ด
ใช่พอมันโดนไอเนี่ยสุดท้ายมันเปรี้ยวปึ๊ดขึ้นมาเลยจีเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมผมบอกเลย
ชอบ ชอบกิน
ไร้กาดว่ะเอาตากล้องชิม ดีเว้ย
แล้วลองกินกับผักดู
เอาอีกรอบนะพูดแบบไม่อวยเลยนะห้ามเขินนะ รสแซนด์วิชพี่อ่ะ มันรสเหมือนพวก chef's table อ่ะที่เวลากินไปแล้วมันชอบมีหลายรสจริงๆผมพูดจริงคืออันนี้คือสิ่งที่ chef's table เขาทำมันอ่ะคือมันเป็นรสชาติที่แบบหากินไม่ได้อ่ะ
เออ ขอบคุณค่ะไปลองทำกันได้นะคะ
ใช่
ต่อไปเป็นเมนูโปรดของแนนนะคะเป็นไข่ต้ม
ก็คือเป็น sourdough อีกแบบหนึ่ง
เป็น sourdough แบบนึงอันนี้เป็น
ลูกใหญ่
sourdough เบคอนชีสนะคะแล้วก็ต้นหอมอันนี้นะคะเป็นขนมปัง จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยไปตัดมัน มันก็จะได้เป็นแผ่น กินเลยละกัน
อ้าวชิมละ
อืม
เป็นไงคะ
อร่อย
จริงแล้วถ้าเราอยากลด carb กว่านี้เราก็แค่แบบเอาออกข้างหนึ่ง
อืม
เราก็
อ๋อ
อ๋อ
ต้อง
ออกข้างหนึ่งแล้วโปะ
มันก็เป็นแบบ open sandwich
แต่ผมจะบอกเลยนะหลายคนอ่ะ
กลัว carb เกิน
อุตสาหกรรมทุกคนจะแบบ ขนมไม่มีแป้งแป้งอ่ะมันโคตรสำคัญเลยเข้าใจป่ะเพราะมันคือพลังงานหลักของร่างกายสิ่งที่คุณต้องกลัวมันคือน้ำตาลหรือพวกอะไรที่มันแปรรูปอ่ะ
ต้องกินขนมปังที่รู้วิธีทำมา
แป้ง ใช่ คุณกินเข้าไปอ่ะหนึ่งคุณจะมีแรงไปทำกิจกรรมต่างๆไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันสำคัญ
อันต่อไปก็จะเป็น product ของร้านเรานะคะ
อันนี้คือ ultimate ของ วันนี้เลยผมบอกให้เลย
คือฮัมมุส มันเป็นอาหารแบบว่าของแขก มันจะใช้เป็นถั่ว chickpea
อืมถั่วลูกไก่
กับงาขาวถั่วลูกไก่กับงาขาวมาปั่นรวมกันแล้วก็ใส่พวกสมุนไพรวิธีทำก็คือว่าเอามะเขือเทศใส่เกลือ
อืม
แล้วก็ใส่กระเทียมนิดหน่อยแล้วก็พืชสมุนไพรอะไรที่มีแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็ปิดเอาไว้2 วัน
นี่โรสแมรี่นะ
2 วันที่อุณหภูมิห้องนะคะมันก็จะเกิดการหมักด้วยตนเองทำในถุงซิปก็ได้ ไม่มีสารกันบูดไม่มีน้ำตาลแน่นอน
อยู่ได้กี่วันนะซื้อมาปลูกนี้
ประมาณ2 อาทิตย์นะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นบาลซามิโก้ก็คือว่าเป็นน้ำส้มสายชูที่เขา มันจะเพิ่ม รสไม่ต้องใส่เยอะเอาชูรสนิดหน่อย น้ำตาจะไหล เป็นไงบ้างคะอร่อยไหม หรือกินไม่เป็น
เชื่อแล้ว อันเนี้ยทำขายเชื่อแล้วเฮ้ยจานก่อนอันนี้ก็อร่อยแต่อันนี้มันคือแบบ
จัดจ้าน
เออ
ออยโมหก
อร่อยมากอะ
โหได้ยินเสียงปะ
อร่อยปะ
อร่อย
แล้วดึงกลับ
เฮ้ยเอาเจ้าของเจ้าของ
อร่อย
อวยตัวเองได้ไม่ต้องเขิน
อร่อย
โอ้ยเลย
อร่อยกินเด็ดเลย
ยังชอบ
เออคุณแบงค์
จริงๆนะ
ชอบเมนูนี้
หรือถ้าเสาร์อาทิตย์อ่ะขี้เกียจทำเองมานั่งที่ร้านนี่แล้วก็สั่งอเมริกาโน่เพราะว่าเราเป็นแชมป์
มาที่นี่เออ แชมป์กาแฟ
เพราะแชมป์กาแฟจะชัวร์สุดเพราะว่าเขารู้ว่ามาตรฐานคืออะไร
นะ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่แนนมากนะครับที่มาแชร์เมนูแล้วก็ของดีๆให้กับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่า
ขอบคุณค่ะ
สมัยเนี้ย สิ่งแวดล้อมอะไรรอบตัวเรามันไม่ดีอย่างน้อยสิ่งที่เราต้องดูแลคือสุขภาพของเราก่อนนะครับไม่งั้น มันจะไปทำอะไรที่แบบ ให้ชีวิตเรามีความสุขไม่ได้ถ้าร่างกายเราไม่ดีนะครับซึ่งปัจจัยง่ายๆเลยก็คือเรื่องการทานนี่แหละแต่ทีเนี้ยผมจะบอกเลยว่า คนที่ติดตามผมอะอย่ามากินเหมือนผมเพราะผมกินแบบใช้คำว่ารสชาติส้นตีนมากคือเราลิ้นจระเข้เราเน้นเอาง่ายแต่พอเรามาเจอคนที่เขาแบบทำอาหารจริงๆอะ เขาทำให้มัน healthy แล้วมันอร่อยได้ด้วยเพราะผมเคยบอกไปแล้วว่าการที่คุณจะมีความสุขกับการสุขภาพดีอ่ะคุณต้องมีความสุขกับการกินด้วย มันต้องอร่อย ซึ่งแบบเนี้ยแต่อย่างผมเนี้ย <laughs> ผมแค่หยิบเบเกลผมจะซื้อเบเกลร้านพี่เขานะแล้วผมก็อาจจะแบบ กินคำหนึ่งแล้วผมก็เนยถั่วผมมาปาดเข้าปากผมกินแค่นี้คือเราไม่ได้เน้นอะไร
ไรวัฒนธรรมมาก
ใช่นะครับแต่พอเรามามีคนที่เขาแบบทำให้ดูอย่างเงี้ยมันดีนะครับแล้วก็ถ้าใครขี้เกียจ หรืออยากจะมาชิมรสชาติ original จริงๆเลยอ่ะมาที่ร้านซัมไทม์บูนะครับ
เราเตรียมของไว้ได้แล้วก็ทำให้มันง่ายๆที่บ้านแบบอร่อยได้แบบไม่ต้องกินแบบ
สั่งแก๊สก็ได้ง่ายๆนะครับ
ที่นี่ก็มีนะที่นี่มีสั่งได้
ใช่แต่ผมบอกเลยว่าถ้ามาที่ร้านอะยังไงรสมัน การ ขนมที่มันออกมาจากเตาหรืออะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันอร่อยกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าจะเจอเจ้าของร้านเสาร์อาทิตย์หลังเที่ยงไม่งั้นไม่เจอ นะครับโอเคแล้วจะติดตามกันใหม่ใน
ขอบคุณค่ะ
EP หน้านะครับเดี๋ยวพี่แนนจะมาสอนอีกหลายๆเมนูนะครับนี่ขอบคุณพี่แนนมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ